สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำอ้อยมีดคมหวานนะคะ วันนี้นะคะก็มีโอกาสได้กลับบ้าน นะคะ หยุดยาวเนาะเราก็กลับมาช่วยคุณแม่นะคะ ขายของนะคะ วันนี้เรามีมีดซุยมาให้ทุกท่านนะคะ จัดโปรกันเลยนะคะ ราคาดีมากๆเลยนะคะ วันนี้มีทั้งหมด เจ็ด เล่มนะคะ ก็เดี๋ยวมารับชมกันได้เลยนะคะ เล่มที่หนึ่งนะคะ เลยสวยมากๆเลย เล่มเล่มที่หนึ่งนะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว หนึ่ง หุนกว้าง หนึ่ง นิ้ว สาม หุน สันหนา ห้า มิลนะคะ น้ำหนัก สี่ร้อย กรัมนะคะ นี่นะคะ อยากให้ทุกคนได้เห็น เพราะว่าสวยจริงๆนะคะ เล่มนี้ โอ้โห จริงๆสวยทุกเล่มเลยนะคะ แล้วก็ความยาวกำลังพอดีเลยนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้จัดโปรให้นะคะ ในราคา หกร้อยสี่สิบเก้า บาทละกัน อ่า วันนี้ลดราคาให้เลย <laughs> โอเคค่ะ ส่งฟรีด้วยนะคะลูกค้า อ่า เล่มต่อไปนะคะ ต่อไปเล่มที่สองนะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ กว้าง หนึ่ง นิ้วครึ่งนะคะ สันหนา ห้า มิล น้ำหนัก สี่ร้อย กรัมนะคะ เล่มนี้ก็สวยนะคะ ก็คือสวยทุกเล่มเลยนะคะ ลองดูนะคะลูกค้า นี่นะคะ ความคมนะคะ ความยาวกำลังพอดีเลยนะคะ อ่า ไม้เป็นแบบนี้นะคะ ไม้ก็สวยนะคะ ต่อไปเป็นเล่มที่สามนะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ กว้าง หนึ่ง นิ้วครึ่งเหมือนกันนะคะ ความยาวน้ำหนักนะคะ กว้าง หนึ่ง นิ้วครึ่งนะคะ สันหนา ห้า มิลนะคะ จะหนาประมาณนี้นะคะ แล้วก็หนักอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ กรัมค่ะ เนี่ยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ต่อไปเล่มที่สี่นะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ โอ้โห โอ้โห สวยจริงๆนะคะลูกค้า <laughs> นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ ไม้นะคะ เล่มที่สี่ความยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้ว สอง หุน กว้าง หนึ่ง นิ้วครึ่ง สันหนา ห้า มิล น้ำหนัก สี่ร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ สันหนา ห้า มิลนะคะ ประมาณนี้ ต่อไปเล่มที่ห้านะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ กว้าง หนึ่ง นิ้วครึ่งนะคะ สันหนา หก มิล น้ำหนักอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ กรัม อันนี้ก็สวย สวยทุกอันเลยค่ะ ลูกค้าไม่รู้จะพูดยังไงเลยเนาะ ของจริงสวยมากค่ะ <laughs> อืม โอ้โห แล้ววันนี้จัดโปรให้ด้วยนะคะ ในราคา หกร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้เล่มที่หกนะคะ โอ้โห เล่มที่หกนะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วสี่หุ่น กว้าง หนึ่ง นิ้วครึ่ง สันหนาห้ามิล น้ำหนัก สี่ร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ นี่เลย สวยมากๆเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปเล่มที่เจ็ดนะคะ เล่มที่เจ็ดยาว สิบเอ็ด นิ้วห้าหุ่น กว้าง หนึ่ง นิ้วครึ่ง สันหนาห้ามิล น้ำหนัก สี่ร้อย กรัมค่ะ อันนี้ก็ อ้าวโห สวยไหมคะลูกค้า <laughs> สวยจริงๆนะคะ ของจริงสวยมากๆเลยนะคะ น้ำหนักกำลังพอดีเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ดูสันหนา ค่ะ ก็วันนี้นะคะ เป็นโปรนะคะ ในราคา หกร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็ส่งฟรีด้วยนะคะ อันนี้เป็นมีดซุยนะคะ เมื่อกี้ลืมบอกว่าทำจากเหล็กสปริงโชคนะคะ เป็นเหล็กที่ทนทาน แล้วก็ใช้งานได้จริง แล้วก็คม แล้วก็ใช้งานได้นานมากเลยนะคะ แล้วก็อ่ายังไงฝากอุดหนุนช่องน้ำอ้อยมีดคมหวานด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครสนใจนะคะ ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ สาม นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาข้างล่างนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ แอดไซน์ สี่ สอง ห้า เอ็กซ์ เอ็น เอ็น อาร์ เอ็น นะคะ ก็ยังไงก็ฝากรับชมแล้วก็ติดตามแล้วก็อุดหนุนช่องเราด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ